เรื่องนี้ผ่านการบอกเล่ามาจากรุ่นน้องที่รู้จักอีกคนหนึ่งของผมที่ชื่อว่านโม เขาเป็นเพื่อนรุ่นน้องของไอ้พันเพื่อนสนิทของผมเองเราก็ได้รู้จักกันตอนที่ได้ไปกินเลี้ยงส่งไอ้พันเพราะว่าไอ้พันนั้นมันจะไปอยู่เกาหลีอย่างถาวรนโมถามผมว่าพี่เชื่อเรื่องของการอธิษฐานไหม ผมมองหน้าเขาแล้วก็พยักหน้าให้ เขาถามต่อว่าแล้วถ้าอธิษฐานข้ามภพข้ามชาติจะเป็นไปได้ไหมพี่ผมบอกว่าภพชาติพี่ก็เชื่อนะว่ามันมีจริงแต่อธิษฐานข้ามภพข้ามชาติมันก็ไม่น่าจะมีงั้นพี่ฟังเรื่องราวของผมนะแล้วนโมนั้นก็ได้เล่าว่า ตอนเรียนจบมาใหม่ๆก่อนที่จะมาเป็นลูกน้องของเจ้าพันก็เหมือนกับวัยรุ่นทั่วไปหางานทำแถวบ้านที่อยุธยาแต่ก็ไม่มีที่ไหนถูกใจเลยวันหนึ่งเดินหางานจนเมื่อยเลยไปนั่งพักร้อนอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งมองไปที่ท่าน้ำเห็นมีผู้หญิงสาวนั่งอยู่คนเดียวสายตาเธอนั้นเหม่อลอยมองไปที่ผิวน้ำด้วยความที่อยากจะคุยด้วยหรือว่าอย่างไรอันนี้ก็ไม่อาจจะทราบได้นโมนั้นเข้าไปนั่งฝั่งตรงกันข้ามกับเธอ เหมือนเธอนั้นจะรู้สึกตัวหันมามองหน้าด้วยแววตาที่เศร้าหมองนโมเลยถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าครับมีอะไรให้ผมช่วยหรือไม่ แปลกที่ถามไปเพียงแค่นั้นเธอกลับน้ำตาล่วงหล่นลงมานโมตกใจถามว่าไหวไหม เธอเลยบอกว่าเธอนั้นชื่อพิมพ์ดาวทะเลาะกับแฟนขอแยกกันอยู่สักพัก ในใจมันก็เสียดายที่เธอนั้นดันมีแฟนเสียแล้วกะว่าจะจีบซะหน่อย แล้วเธอก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้กับนโมฟัง สรุปได้ว่าชีวิตคู่ของเธอนั้นมันละหองละแหงมานาน รอวันที่เส้นฟางมันจะขาดเท่านั้นเองนโมสงสารเธอได้แต่ปลอบใจว่าอย่าคิดอะไรมากเลย คนเราเกิดมาถ้าคู่กันยังไงมันก็ไม่แคล้วกันหรอกแต่ถ้ามันไม่ใช่ก็อย่าไปฝืน สักพักทั้งสองคนก็ได้แยกย้ายกันแต่ก่อนที่จะจากกันก็ได้นัดหมายกันว่าจะมาเจอกันมาคุยกันที่นี่อีกครั้ง หลังจากวันนั้นความสัมพันธ์ของทั้งสองคนก็สนิทมากยิ่งขึ้น มันเริ่มเห็นรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะบนใบหน้าของเธอ นั่นก็ยิ่งทำให้นโมนั้นแอบคิดไปไกลตกหลุมรักพิมพ์ดาวเข้าให้แล้ว แต่ว่าทั้งสองนั้นก็แค่คุยกันเท่านั้นแม้แต่จะจับมือหยอกล้อก็ไม่มี อยู่มาวันหนึ่งเธอบอกว่ามีเรื่องสำคัญที่จะบอก ตอนนี้เธอกำลังจะบอกเลิกกับแฟนแล้วเพราะเขาไม่ดูแลเธอเลยไม่มีเวลาให้เจ้าชู้หลายใจแล้วเธอก็บอกว่าถ้าเลิกกับแฟนแล้วเรามาคบกันไหม นโมบอกว่าผมไม่รู้ว่าจะดีใจหรือว่าเสียใจดี ใจหนึ่งผมก็ไม่อยากให้เขานั้นเลิกกัน อีกใจหนึ่งผมก็อยากจะให้เขานั้นมาเป็นแฟนกับผม แต่แล้วก็มีสายโทรศัพท์โทรเข้ามาหาเธอ พอเธอรับสาย เธอก็ทรุดลงร้องไห้ในทันที นโมเข้าไปจับมือเธอไว้ เธอบอกว่าแฟนของเธอนั้นประสบอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิตแล้วเมื่อครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา นโมนั้นทำอะไรไม่ถูกเลย บอกเธอว่ารีบไปเถอะ เธอจากไปพร้อมกับคราบน้ำตา เวลาล่วงเลยไปเดือนถึงสองเดือน เธอไม่เคยกลับมาที่นี่อีกเลย นโมได้แต่เฝ้ารอ จนวันหนึ่งเธอกลับมาอีกครั้ง นโมดีใจมากถามว่าไปอยู่ที่ไหนมา ไปทำอะไรอยู่ เธอตอบมาว่าเธอนั้นได้ไปอยู่ที่วัด ทำใจไม่ได้เพราะว่ารักเขามาก ถึงแม้ว่าเขานั้นจะทำร้ายจิตใจของเธอให้เจ็บช้ำน้ำใจสักเท่าไหร่ เธอก็ยังรักยังรอเขาอยู่เสมอ ตอนที่บอกว่าจะเลิกกับเขานั้นเป็นเพียงแค่ว่าเธอนั้นน้อยใจเขาเท่านั้นเอง แต่การที่ได้ไปอยู่ที่วัดทำให้เธอนั้นได้รู้ความจริงจากพระอาจารย์รูปหนึ่งว่าที่เธอต้องเจ็บช้ำใจ เพราะชาติที่แล้วเธอเคยปฏิเสธความรักของชายคนหนึ่ง เพื่อที่จะไปรักกับผู้ชายอีกคนหนึ่ง คนที่เธอไม่รักก็คือแฟนของเธอในชาตินี้ ด้วยความที่ไม่สมหวังในรักที่มีต่อเธอ จึงทำให้เขานั้นคิดฆ่าตัวตาย แต่ก่อนจะตายเขาได้จุดธูปอธิษฐานว่าขอให้ชาติหน้าเขาได้เกิดมาเป็นคู่กับเธอ แล้วเธอจะต้องเจ็บใจอย่างที่เขาเจอ ส่วนผู้ชายที่เธอรักมากด้วยนั้นก็น่าจะเป็นคนที่เธอคิดถึงหรือรู้สึกดีมาโดยตลอด ซึ่งเธอนั้นบอกว่าน่าจะเป็นนโม นโมบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าเรื่องราวแบบนี้มันจะมีจริง เธอเชื่อหรือ พิมพ์ดาวพยักหน้า บอกว่าหลายสิ่งที่ท่านตอบมานั้นมันตรงหมดเลย แต่แล้วเธอก็ถามมันว่าถ้าเราเคยเป็นคู่กันในชาตินี้ อยากจะมาอยู่ด้วยกันไหม นโมมองหน้าเธอแล้วก็กอดแทนคำตอบ เธอยิ้มแล้วก็บอกว่าดีใจมาก ที่ไม่ว่ากี่ชาติ เธอก็ยังเหมือนเดิม เธอบอกว่าครั้งต่อไปจะมาเอาคำตอบว่าจะเป็นแฟนกันไหม แต่คืนนั้นนโมกลับบ้านไป ฝันว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเดินขึ้นมาชี้หน้าแล้วก็ยิ้มอย่างเย้ยหยันแล้วก็พูดขึ้นมาว่ากูไม่มีความสุข พวกมึงก็อย่ามีความสุขเลย มึงต้องได้รับความเจ็บปวดเหมือนอย่างที่ทำกับกู นโมสะดุ้งตื่น หันมองออกไปที่นอกหน้าต่าง สิ่งที่มันเห็นก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายคนเดียวกับที่อยู่ในความฝัน ยืนอยู่ที่นอกรั้วบ้านแล้วก็หัวเราะอย่างสะใจ แล้วร่างนั้นก็ค่อยๆเลือนลางหายไปกับตา ใจมันก็ว้าวุ่นสับสนไปหมดนโมมาที่วัดทุกๆวันแต่ก็ไม่ได้พบเธอแม้แต่ครั้งเดียวคิดว่าเธอคงไม่มาอีกแล้วได้แต่เสียใจอยู่ลึกๆจนวันหนึ่งเขาผ่านไปที่ถนนเส้นหนึ่งเขาก็ได้แวะซื้อของแล้วก็ได้ยินแม่ค้าคุยจับใจความได้ว่า เมื่อสามวันก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งขับรถมาประสบอุบัติเหตุตรงโค้งใกล้ๆนี้ แล้วที่น่าตกใจคือเมื่อสามเดือนก่อนมีผู้ชายคนหนึ่งมาตายก่อนเธอแล้วผู้ชายคนนั้นเขาว่ากันว่าเป็นแฟนผู้หญิงคนที่เพิ่งตาย มันบังเอิญไปไหมนโมคิดว่าจริงด้วย ทำไมมันบังเอิญจัง จึงไปที่วัดตอนราวๆห้าโมงเย็นปรากฏว่าวันนี้เธอมา แต่ก็มาในสภาพที่หน้าตาเศร้าหมอง ตามตัวนั้นก็มีรอยฟกช้ำดำเขียวเสื้อผ้าขาดนโมถามว่าเป็นอะไรทำไมถึงเป็นแบบนี้ เธอร้องไห้แล้วก็บอกว่าเธอมาลาแล้วนะ คงไม่ได้เจอกันอีกแล้วแฟนเธอกลับมาทำร้ายเธออีกนโมก็ตกใจบอกว่าแฟนของเธอนั้นตายไปแล้วนี่นา แล้วจะมาทำร้ายเธอได้อย่างไรเธอบอกว่าเขามาเอาเธอไปอยู่ด้วยตรงที่ที่เขาตายนั่นไงนโมนั้นสั่นไปหมดบอกว่าเธอตายแล้วเหรอพิมพ์ดาวเธอพยักหน้าให้แล้วแขนก็หักขาก็หักลงไปนอนอยู่กับพื้นพูดคำสุดท้ายว่าลาก่อนนะคะนโมทรุดลงกอดเข่าของตัวเองแล้วก็ร้องไห้มีเสียงผู้ชายหัวเราะมาตามสายลมแล้วก็พูดว่าสาแก่ใจกูแล้ว นี่คือความทรมานที่มึงต้องเจอหลังจากนั้นนโมก็ได้ไปบวชอยู่ที่วัดสามพรรษาตั้งจิตอธิษฐานขออโหสิกรรมให้กับสัญญารักษ์ในครั้งนั้นให้จบลงในชาตินี้ แล้วคุณเชื่อไหมครับว่าการอธิษฐานข้ามภพข้ามชาตินี้มันมีอยู่จริง